สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งนะครับ คันนี้จะเป็นรถแต่งล้อส่งมอบนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Stormtrak นะครับ สีขาวนะครับ ใส่ชุดแต่งด้านหน้าเป็นของ Victor แล้วก็มีพวกชุดเหล็กรอบคันเป็นของตัว Hamer นะครับ วันนี้กุ้งก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครรังสิตนะครับเลยบอกไปนะครับ ก็ตัวนี้ชุดแต่งนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกุ้งพามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวกุ้งพูดเรื่องรถก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Stormtrak ขับสองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็น bi-turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดก็อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง เหลือๆเลยนะครับ หัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ จับคู่มากับตัวเกียร์แบบ e-shifter สิบ speed นะครับ ตัวนี้ใส่ชุดแต่งด้านหน้าก็ดูเลยครับ กระจังด้านหน้าอันนี้เปลี่ยนนะครับ ก็คือกระจังเดิมของตัว รถตัว Next Gen ของ ฟอร์ด นะครับ ทุกตัวเลยมันจะไม่ใช่กระจังหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าซี่ๆเป็นสองเส้นนะครับ คู่กันแล้วก็จะมีโลโก้วงรีขนาดใหญ่สีน้ำเงินที่เป็นโลโก้ ฟอร์ด นั่นเอง แต่อันนี้จะเป็นตัวชุดกระจังหน้าของ Victor นี่เป็นลายซี่ๆแบบนี้เลย ก็คือเป็นชุดกระจังหน้าของเขานะครับ แล้วก็ย้ายตัวกล้องนะครับที่อยู่กับตัวกระจังเดิมนะครับ มาไว้กับตัวกระจังตัวใหม่ด้วย ไฟด้านบนเนี่ย ก็มีให้เลือกสองสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะ ก็อีกสีหนึ่งที่เลือกได้ก็จะเป็นสีขาวนี่ระบุคำว่า Victor มาด้วยนะครับ ก็คือตามชื่อของชุดแต่งเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งของตัว Victor เนี่ยกระจังเนี่ยมันจะมีไฟตัวนี้ด้วยนะ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ติดทั้งสองฝั่งนะ ตอนกลางคืนก็จะติด ไฟลูกแก้วที่เป็น matrix แล้วก็ติดในส่วนของตัวกระจังด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับตัวดวงไฟสี่ดวงนั่นเองประมาณนี้ตัวชุดแต่งด้านหน้าที่แต่งไปนะครับ แล้วก็ไฟหน้ารถเนี่ยสำหรับตัว Stormtrak นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะ ก็ข้อดีของ Matrix แอล อี ดี เนี่ยคือเพิ่มความสว่างในมุมมุมมองที่เป็นมุมอับได้ แล้วก็มีปรับหรือว่าหลบป้องกันไฟแยงตารถคันข้างหน้าได้นั่นเองนะครับ เป็นลูกแก้ว ก็ลูกแก้วด้านบนเป็นไฟสูงข้างล่างเป็นไฟต่ำนั่นเองนะครับ ชุดครอบไฟหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือชุดครอบไฟหน้าที่ติดตั้งนะ ถ้าไม่ได้ติดตั้งก็จะไม่มีตัวสีดำๆแบบนี้ก็จะเป็นขอบสีขาวเลย แล้วก็ตัว ไฟวิ่งกลางวันหรือว่า Daytime Running Light Stormtrak ก็จะมีมาให้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยชุดแต่งนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ ชุดกันชนหน้าของตัว Victor นะครับ อ่าอันนี้ Victor จริงๆเนี่ยชุดกันชนหน้า Victor สีมันจะไม่ใช่ดำเงานะครับ ก็อันนี้ลูกค้าสามารถระบุมาได้นะครับ ว่าอยากได้สีประมาณไหน อันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาเป็นพิเศษนั่นเอง ด้านล่างเนี่ยก็จะมี ตัวหนังสือคำว่า Victor ระบุมาเลย ชุดของ Victor ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย อันนี้เป็นงานครอบทับนะครับ ไม่ใช่งานเปลี่ยนนะ ถ้าเกิดเป็นตัวชุดแต่งของ Raptor เนี่ยจะเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนหน้าเดิมออกแล้วใส่ตัวของ Raptor เข้าไป แต่ถ้าเกิดเป็น Victor เนี่ยก็จะติดทับกันชนหน้าเดิมของโรงงานเข้าไปเลยนะครับ ด้านด้านหน้าก็ลงตัวประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ของแต่งที่อยู่ด้านหน้าสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ อันนี้คิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อของ Victor นะครับ เป็นทรงนี้ทรงเดียวนะ เลือกทรงอื่นไม่ได้นะ ก็คือจะเป็นทรงเดียวเลยทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เด่นๆเลย ถ้าเกิดเราใส่ชุดแต่งที่มีคิ้วล้อไปแล้วก็ต้องมีเปลี่ยนนี่ครับแม็กกับยางนะครับ ตัวแม็กกับยางเนี่ยเดิมๆของโรงงานจะเป็นยางวิ่งทางเรียบนะครับ เป็นดอกเรียบๆเราเรียกว่าดอกแบบ Highway Terrain นะครับ เป็นยางแบบ เอช ที แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยางแบบสายลุย on-road ได้ off-road ได้ เราเรียกว่า All Terrain หรือว่า AT นั่นเองเนี่ยครับ All Terrain นะครับ เป็นยางของตัว d e c e n t i นะครับ จริงๆ ยางก็มีให้เลือกหลายแบบหลายยี่ห้อนะ ก็อยู่ที่งบประมาณในการแต่งของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับตัว d e c e n t i ก็ถือว่าดอกยางเขาค่อนข้างสวยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ลุยได้ทุกสถานการณ์ตามลักษณะของยางที่เป็นแบบ AT นั่นเองแม็กก็จะเป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะ ตัวนี้แม็ก ยี่สิบ นิ้วเป็นคลิปสีเงิน จริงๆแม็กก็มีให้เลือกหลายลายหลายแบบนะ ก่อนติดตั้งเนี่ยเรามีแบบส่งให้ลูกค้าเลือก อยากได้แบบไหนก็ระบุมาได้เลยนะครับสำหรับตัวแม็กนะครับกับยางเซตนี้ถือว่าลงตัวเลยนะ เต็มซุ้มเลย แล้วก็ไม่ต้องปาดไม่ต้องเก็บไม่ต้องในเรื่องของตัวแต่งซุ้มอะไรเลยนะครับ ก็คือพอดีเลยสำหรับตัวยางที่เป็นแบบ AT หรือว่า All Terrain นั่นเองนะครับ ขนาดหน้ายางตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับ สองเจ็ดห้า คือความกว้างของตัวหน้ายางนั่นเอง แล้วก็แก้ม ห้าสิบห้า เป็นแม็กขนาด ยี่สิบอ่าตามนี้เลยนะครับ ตัวของแต่งด้านอื่นนะครับอ่าเนี่ยครับบันไดข้าง บันไดข้างตัวเนี้ยถอดตัวบันไดข้างเดิมของโรงงานออกนะครับ แล้วใส่ตัวบันไดข้างเหล็กเข้าไปเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hammers ก็ดูสวยเลยนะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้มีกันลื่นด้วยนะ ตัวนี้แต่ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะกันลื่นเวลาเราไปเหยียบโดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแผลได้หรืออะไรได้ เพราะมันค่อนข้างหยาบเนี่ยเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับเป็นตัวกันลื่นนะ ด้านบนก็ติดตั้งเบ้ารองมือจับกันรอยให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้อ่าเรียบร้อยเลย ติดตั้งให้ทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับสำหรับเบ้ารองมือจับกันรอยเนาะราวหลังคาด้านบนของ Stormtrak มาจากโรงงานจะเป็นราวหลังคาขนาดใหญ่นะครับ จุดเด่นของ Stormtrak นะครับก็คือตัวนี้บาร์หลังที่สามารถปรับได้นั่นเองเห็นไหมครับผมสามารถปรับระยะได้นะครับ เวลาเราวางของพาดจากด้านบนน่ะด้านบนก็สามารถกางออกมาเป็น rack ได้นะครับ อาจจะวางพวกเรือคายักหรือ ท่อนไม้หรือท่อนเหล็กที่มันยาวๆอันนี้ก็คือสามารถวางพาดได้เพราะตรงเนี้ยมันสามารถเปิดแล้วก็ดันตัวที่เป็นตัวเหล็กที่มันเป็นตัวรับขึ้นมาให้มันรองรับเหล็กได้นั่นเองสำหรับตัวด้านบนนะครับนี่ลายกราฟิกที่อยู่ด้านหลังของ Stormtrak ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยประมาณนี้นะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีครบเลยนะครับสำหรับตัว Stormtrak ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับติดยาวนะสำหรับไฟท้ายตัวนี้อ่าแล้วก็ครอบไฟท้ายเหมือนตัวครอบไฟหน้านะนี่ติดตั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวครอบไฟท้ายด้านท้ายเนี่ยใส่อะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มขึ้นมาให้มันดูลอยดูเด่นขึ้นนั่นเองนี่อะคริลิกสีดำเงานะครับกันชนท้ายเปลี่ยนของเดิมออกนะครับเราใส่ตัวนี้เข้าไปเห็นไหมครับกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นั่นเองพร้อมกับตัวนี้ครับหัวบอลที่ใช้ในการลากจูงนะครับก็สามารถลากพวกเรือได้นะประมาณสามตันก็คือลากได้สบายๆสำหรับตัวชุดลากลากด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายเหล็กขนาดใหญ่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึงสำหรับตัว Stormtrak ด้านข้างรอบคันที่แต่งไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในของตัวรถนะครับเดี๋ยวกุ้ง insert ภาพแทรกไว้นะครับตัวนี้จะเป็น จอกลางนะครับจะเป็นจอขนาดใหญ่นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วมาพร้อมกับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ด้วยนะครับสำหรับตัวแท่นชาร์จไร้สายหรืออะไรอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกของตัวรถตัวนี้ก็มีให้ครบครันเลยนะครับภายในก็อย่างที่กุ้งขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับ insert นะครับก็สวยงามประมาณนี้เลยสำหรับ Stormtrak คอนโซลเป็นคอนโซลที่ออกหรูหราด้วยนะครับเดินด้ายก็จะเป็นสีแดงนะครับคลิปสีดำนั่นเองสำหรับตัว Stormtrak ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับ Stormtrak คันนี้ก็แต่งได้ค่อนข้างลงตัวเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ Stormtrak หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นอื่น Wildtrak Everest หรืออะไรต่างๆก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างอยู่กับโลโก้นะครับหรือว่าจะสะดวกมาดูรถก็ได้นะครับที่สาขาพระนครรังสิตนะครับหรือโทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวกุ้งเข้ามาดูแลนะครับสำหรับวันนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ก่อนนะครับถ้ามีรถแต่งคันอื่นที่แต่งเยอะกว่านี้เดี๋ยวกุ้งพามาดูใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ